ช่อง One Playground นะคะ เข้าชิงในรางวัล The Best Social Media Channel ค่ะ เราจะได้รางวัลหรือเปล่า
รางวัลต่อไปครับคือรางวัล The Best Social Media Channel
สัญญาว่าจะตั้งใจพัฒนารายการให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้เป็น The Best Social Media Channel ของทุกคนตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะสำเร็จแล้วได้มาแล้วตื่นเต้นมาก
ดีใจค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะ